สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์กับช่วง
หน้า
หน้าหนึ่ง
หน้าหนึ่ง
หนึ่งแน่นอน
แน่นอนค่ะ
แน่นอน
ครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารที่จะเป็นหน้าหนึ่งของวันพรุ่งนี้นะฮะ
ของพรุ่งนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
ใช่ครับเริ่มกันที่ข่าวของเมื่อวานดีกว่านะครับใครเข้าหน้าหนึ่งกันบ้าง
อืม นั่นน่ะสิ
ของผมเข้าเป้าอยู่หนึ่งเรื่องนะครับ
อ่า
อ๋อ
นั่นก็
ครับ
ค่ะ
คือเรื่องที่ชาวบ้านยังคงไปสักการะสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปุริสุทโธ
อื
ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นอย่างต่อเนื่องครับ
ม ค่ะ
ของผมนี่มีสองเรื่องนะฮะก็คือการตามติดว่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยจะมาขึ้นศาลในคดีรับจำนำ
ครับ
อืม
ข้าวหรือไม่นะฮะ
อืมอืมค่ะ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็กรณีที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งโยกย้ายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลา
อื
จากกรณีระเบิด
ม
สี่สิบ จุดครับ
อืมของนินิวค่ะ
ครับ
เข้าเป้าไปสองข่าวด้วยกันค่ะข่าวแรกเป็นคดีค้ามนุษย์ที่ผู้ต้องหาคนสำคัญอย่างโกโต้งเนี่ยเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว
อืม ครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นกรณีที่สรรพากรค่ะออกมายอมรับว่าการจัดเก็บภาษีในปีนี้เนี่ยต่ำกว่าเป้า
อืม
อ่าครับผมมากันถึงเรื่องวันนี้ดีกว่าครับเราก็ต้องมาดูกันที่ว่าที่เมื่อวานนี้เราคุยกันว่ากันไปว่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยจะมา
อืมค่ะ อืม อืมอืม นั่นน่ะสิเออ
ที่ศาลหรือไม่นะฮะ
อ๋อ
เออ
วัน
ครับ
เออ
นี้เลยครับในคดีโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะก็ได้มาศาลนะฮะ
อืมอืมอืม
มาตามนัดเลยที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับ
อืม
ค่ะ
ในคดีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ระงับยับยั้งการทุจริตโครงการที่ทำให้รัฐเสียหายกว่า
อืม
หกแสนล้านบาท
อื
โอ้โห
เลยนะ
โอ้โอ้
ม
โดยเจ้าตัวเนี่ยครับก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยและขอประกันตัวสู้คดีขณะที่ศาลเนี่ยฮะอนุญาตให้ยื่นคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรได้ภายในวันที่
ค่ะ อื
สามกรกฎาคม
ม
อ
นี้ครับ
อืมอืม
แล้วก็
ื
ค่ะ
นัดตรวจพยานวันที่
ม
ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้
ค่ะ
ครับ
พร้อมกันนี้ไม่อนุญาตให้ออกเดินทางนอกประเทศนะฮะ
อ๋ออ๋อ
อ่า
เว้น
อ๋อ
ครับผม
แต่จะมีการขออนุญาต
อืม
อ่าครับผม
นะครับก็ต้องรอดูกันไปครับ
ค่ะ
ครับของผมนะครับมาดูเรื่องราวของการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญนะฮะ
เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ออกมาเปิดเผยมติที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีและคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่เรียกกันว่าแม่น้ำสองสายนะฮะ
อืม อ่าอ่าอ่า
อ่า
ให้แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเพื่อเปิดทางการทำประชามติ
อืม ก็ถือว่าเป็นตามคาดเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
โดยยืนยันว่าคสชเนี่ยจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการร่างรัฐธรรมนูญ เพราะไม่ต้องการชี้นำและไม่ต้องการสืบทอดอำนาจ
อ่า
แต่การทำประชามติทำแล้วความขัดแย้งต้องลดลงและไม่
อืม
อืม
สร้างปัญหาใหม่ครับ
อ่าครับก็ต้องรอดูกันไปนะฮะ
อืม
ครับผม
ค่ะ ของนินิวค่ะยังคงขึ้นหน้าหนึ่งอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับคดีการค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาค่ะ
อ่า
อืม ครับ
วันนี้ค่ะตำรวจจับกุมภรรยาคนที่สองของโกโต้งได้แล้วพร้อมทั้ง
อื
อืม
ม
สารวัตรอำนวยการสถานีตำรวจภูธรเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
หลังถูกออกหมายจับ โดยล่าสุดค่ะออกหมายจับเพิ่มอีก หก รายด้วยกัน
ครับ
อืม
รวมเป็น เจ็ดสิบเอ็ด หมายจับ
โอ้โห
ควบคุมตัวได้แล้ว สามสิบสาม รายค่ะ ยังเหลืออีก สามสิบแปด ราย
อ่
อืม
แต่ยังไม่พบว่ามีนายทหารระดับสูงเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะ
า
อ๋อเหรอครับ
โอ
อืม
้
อืมครับ
เราต้องรอดูกันต่อไป
ต้องรอดูกันต่อไปใช่
ค่ะ
ครับผมของผมอีกหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือความเคลื่อนไหวหลังการมรณภาพของหลวงพ่อคูณปุริสุทโธเ
ครับ
อืม
จ้าอาวาสวัดบ้านไร่นะครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
วันนี้ล่าสุดเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินหลวงพ่อคูณและวัดบ้านไร่ทั้งหมด
อ๋
อืม
โดยเชื่อว่าคนที่คิดหาผลประโยชน์จากหลวงพ่อคูณคงต้องยุติบทบาทเอาอะไรมาอ้างไม่ได้อีกแล้วนะครับ
อ อืม
อืม
และเตรียมไปช่วยดูกรรมการวัดชุดใหม่กับชุดเก่าว่าจะเคลียร์กันได้แค่ไหนในการบริหารงานของวัด
อืม
ซึ่งจะอาศัยตำรวจมาช่วยตรวจค้นอีกด้วย
อ๋อ
ค่ะ
คาดว่า สองถึงสาม วันจะทราบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ครับ
ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนะฮะเห็นเขา
อืม
ครับ
มีการขัดแย้งกันรักษาการเจ้าอาวาสอะไรมีการไป
ใช
อืม
ขุดคุยกันโอ้โหเยอะแยะมากเลยนะฮะเรื่องนี้ต้องติดตามกันอย่าง
่ เยอะเลยนะฮะคุณณรงค์
อืม
ใกล้ชิดเลยครับ
ครับผม
ค่ะ ปิดท้ายกันที่เรื่องนี้ค่ะ ไปดูเหตุเพลิงไหม้กันบ้างค่ะ เมื่อช่วงสายของวันนี้ค่ะเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่โรงเก็บอุปกรณ์ต่อเรือตรวจการปืนในกรมอู่ทหารเรือค่ะ
ครับ อืม ครับ
พบตัวอาคารและอุปกรณ์ภายในอาคารเนี่ยเสียหาย
อ
อ๋
ส่วนกำ
ื
อ
ลังพลเนี่ยปลอดภัย
ม
โดยคาดว่ามีสาเหตุมาจากสารเคมีที่ใช้ในการทาสีและก็ซ่อมเรือ
ครับ
เออ
อย่างไรก็ตามค่ะวันนี้ค่ะตรงกับวันอาภากรค่ะซึ่งเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภรณ์เกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ด้วย
อืม อืม ครับผมวันนี้ก็ผมก็เห็นนะฮะ
อืม
คือผมนั่งนั่งรถข้ามสะพานแล้วปิ่นเกล้ามาโอ้เห็นควันขโมงเลยตอนแรกตกใจมากครับ
อ๋อผ่านเจอใช่ไหม ควันพวยพุ่งเลย เออเออเออ
อ่า
อ่าฮะก็เลยถ่ายรูปมาให้ให้ทางสมาชิกทีมข่าวด้วยครับ
ให้ทีมข่าวใช่ไหมเออเออค่ะ
อ่าครับผมช่วงหน้าทั้งเด็ดทั้งโดนครับจะมีเรื่องราวอะไรนั้นพักสักครู่เดียวครับ